ชีวิตแห่งพระกาย ตามพระคัมภีร์ในคริสตจักรนั้นจะต้องยึดหลักดังต่อไปนี้คือ มีพระเจ้าองค์เดียว ความเชื่อเดียว กายเดียว เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 4-6
มีกายเดียวและมีพระวิญญาณองค์เดียว เหมือนมีความหวังใจอันเดียวที่เนื่องในการที่ทรงเรียกท่าน มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว ความเชื่อเดียว บัพติศมาเดียว พระเจ้าองค์เดียว ผู้เป็นพระบิดาของคนทั้งปวง ผู้ทรงอยู่เหนือคนทั้งปวง และทั่วคนทั้งปวง และในท่านทั้งปวง
สามารถเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ในความแตกต่างกัน 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 4-6
แล้วของประทานนั้นมีต่างๆกัน แต่มีพระวิญญาณองค์เดียวกัน งานรับใช้มีต่างๆกัน แต่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกัน กิจกรรมมีต่างๆกัน แต่มีพระเจ้าองค์เดียวกันที่ทรงกระทำสารพัดในทุกคน
สามารถแตกต่างกันได้โดยไม่มีความแตกแยก เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 3
จงเพียรพยายามเอาสันติสุขผูกมัดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวแห่งพระวิญญาณ
สามารถสามัคคีธรรมและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระวิญญาณ 2 โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 14
ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้า ความรักแห่งพระเจ้า และความสนิทสนม ซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด เอเมน
ผู้เชื่อที่มีการสามัคคีธรรมกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะมีการสามัคคีธรรมกับผู้อื่นแต่ละคนด้วย